สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาช้อปปิ้งนะ วันนี้พามาร้านของถูก จะมาดูมันจะมีของผู้หญิงกระจุ๋มกระจิ๋มนะวันนี้จะมี ไม่ได้ออกมาช้อปปิ้งนานแล้วก็เลยจะพาออกมา ซื้อของกระจุ๋มกระจิ๋ม หยิบอันนี้ได้ ตั้งใจจะมาซื้อเล็บ เนี่ย จะพาดูมาเช็คราคากันนี่เจอ ตั้งใจจะมาซื้อนี่เล็บ ยักษ์ มีเล็บแฟชั่น อันนี้จะเป็นแฟชั่น the stick มันจะเป็นสติ๊กเกอร์เดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวจะพาไปลองติดดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้อยู่ที่ราคา ที่อันนี้จะมีอยู่สองสี แต่เราไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปเช็คดู อันนี้ไม่มีที่ดัดขนตา อันนี้เนี่ยราคา 30 โครน ที่เป็นเงินไทยก็ อันละ100เนี่ย100 บาท ที่จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับผู้หญิง อันพวกนี้จะเป็นอันละ100หมดเลย พวงนี้100 100 100 100หมดเลย อันนี้ก็100อย่างละ100อันนี้65 บาท 60 70 บาท 60อันนี้ก็60 60 65 บาท คู่ละ 30ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าถูกอยู่ อันนี้70 200กว่า อันนี้ก็ใครชอบแนวอลังการ 250ถ้าใครชอบแนวกระจุ๋มกระจิ๋มก็มาได้ อันนี้อะไร ก็จะเป็น โซนผม ก็จะเป็นของ L'Oreal ราคา สีบรอนซ์จะอยู่ที่ราคาเท่ากันหมดเลยของ L'Oreal นะ ถ้าเป็นของ L'Oreal จะราคาเท่ากันหมดเลยดูสิ129ของ Schwarzkopf ถูกลงมาอีก Schwarzkopf 99 Garnier ก็99ของอะไรวีว่า49 49อาจจะเป็นพวกเล็บใสๆ นี่จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้ช็อกโกแลตฟองดูนะ ที่เครื่องทำไอ้ช็อกโกแลตฟองดู ตัวนี้ 1,400 Brusmaskin เครื่องทำโซดา เครื่องทำโซดาเนี่ยคอเหล้า ซื้อไปทำโซดาซัมบรูททำอะไรก็ได้ 1,400ไม่รู้เมืองไทยเท่าไหร่ เครื่องปั่น มันไอ้นั่นกำลังลดราคา199เครื่องปั่น199โครน650ถูกมาก เพื่อให้ได้เข้ากับ มาเจอรองเท้าแตะ ลายเสือ ดิฉันจะให้พวกคุณเปรียบเทียบดู เพื่อที่มันจะได้เข้ากับเล็บของดิฉัน <laughs> เข้ากันไหม เอาไหม39นี่ไงไซส์ดิฉันเอง กี่บาท ทุนคู่ละ99โครนเอง เนี่ย เพื่อจะให้เข้ากันกับเล็บ เพื่อ <laughs> จะลองดูนะ กลับมาดูชุดซัมเมอร์ สวยไหม มีหลายสี อันนี้ก็สวยนะ เนี่ย เตรียมพามาดูราคา อันนี้ชูแล้ว ชูแล้วตัวนี้199 199โครนชู ตอนนี้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวจะมารีวิวเล็บ พลาสติกนี่จะเป็นยังไง อันนี้ครั้งแรกเลยนะที่พี่ซื้อมานะ เพราะว่าปกติจะซื้อถ้าจะซื้อจะซื้อเป็นไอ้ที่เป็นซิลิโคนอะ มันจะง่ายกว่าไง นี่ก็เลยเห็นว่าสีลวดลายเขาสวยดีก็เลยซื้อมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วพอดีว่า พี่ได้ไอ้ ขนตามาด้วย ก็ติดเรียบร้อยแล้วแหละเนี่ยติดเรียบร้อย เดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ซื้อเป็นขนตากับนี่ ขนตากับกาวมา ติดเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะติดไปไหน ติดแล้วก็อยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกัน ตัดออกตัดเล็บ ก็จะเล็บ ข้างหลังแบบนี้จะดูง่ายกว่า จะมีอันนี้แถมมาให้เรา ก็ ฝนเราให้มันเข้ากัน เห็นไหม แกะออกมาแล้ว ที่สอง ก็สรุปว่า ไม่มีความ สรุปว่าพี่ ไม่ประทับใจกับไอ้ ที่เสริมเล็บนะ ที่ติดเล็บ ที่เป็นพลาสติกแบบนี้ นะพี่ว่าถ้าจะซื้อถ้ามาทำเกี่ยวกับเล็บอะไรอย่างเงี้ย ซื้อที่เป็นแบบซิลิโคนอ่ะ จะดีกว่า ถ้าเป็นพลาสติกแบบเนี้ย บอกเลยว่าพี่ไม่แนะนำ มันไม่เนียนอ่ะ นะ พี่มีความพยายามติดได้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียว แต่ติดมันง่ายแหละ แต่ว่าพี่ว่ามันไม่เนียน มันไม่เนียนเหมือนที่เป็นซิลิโคน ที่เราเป็นซิลิโคนถ่ายที่พี่ถ่ายให้ดูนะ แนะนำซื้อแบบนั้นจะดีกว่า ไม่แนะนำให้ซื้อเป็นพลาสติกแบบนี้ เนาะ แต่ถ้าเนี่ย ไม่แนะนำแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความถนัด แต่สำหรับพี่พี่ว่ามันไม่เนียนอ่ะ มันไม่เนียน มันได้ประมาณนี้ อย่างที่พี่ถ่ายนั่นว่าอันนี้ก็แกะออกไปแล้ว แล้วก็ ลืมโชว์ได้อันนี้มา ได้ขนตามา ขนตาปลอม อันนี้เนียนมาก อันนี้แบบนิ่มแบบเหมือนขนตาแบบอันนี้เลย แต่อันนี้คือติดเฉยๆนะ ติดแล้วก็ ไม่ได้ดัดไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้คือติดแค่ขนตาตัวนี้เฉยๆ ซื้อขนตาตัวนี้มาในราคา199 199 โครน 199ได้4คู่ พูดถึงว่า4คู่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าคู่หนึ่งเนี่ยเราก็แกะออกมาใช้ อย่างพี่ชายอยู่ได้อยู่ประมาณ3ครั้ง 3ครั้งนะ เนี่ย ถ้าเราแบบว่ารักษาดีๆ ไม่ทำเลอะเทอะไม่อะไรมาก เพราะว่าอย่างพี่จะไม่ค่อยใช้มาสคาร่าอะไรอย่างนี้เยอะอยู่แล้วไง ก็คือจะติดปกติพอดวาเพราะว่าคือแค่เราติดอ่ะมันก็ดำแล้วไง เราไม่ต้องไปเติมมาสคาร่าอะไรให้มันเยอะแยะ มันจะดูเวอร์ไง ถ้าเราแบบปัดให้มันดำอลังวังเวอร์ สำหรับพี่ก็ว่าแค่นี้แล้วก็เราก็ขีดอายไลเนอร์นิดๆหน่อยๆ อันนี้199โครนไม่รวมกาวนะ เนี่ยกาวยี่ห้อนี้ดีๆ กาวนี่อีก99โครนนะ รวมๆกัน ขนตา199 2 3 6 650 650เนี่ยตีเป็นเงินไทย650ได้4คู่ ก็ถือว่า ไม่แพงนะ ก็ถือว่าธรรมดา ถือว่า normal เพราะว่าคุณภาพขนตาแบบว่าเขาอ่อนเขาอันนี้มาก แบบดู อ่อนแบบดูเป็นธรรมชาติมาก แบบเนื้อไม่แข็งไม่ทิ่มตาไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้99โครนเป็นกาวอะนะกาว เนี่ย โอ้แต่คนถ้าที่เป็นงานไทยก็หลอดนึงก็350 360 360อันเนี้ย360กับ600 650 1,000อะแหละคู่เนี้ย 1,000ลืมว่าได้ที่ดัดขนตามาด้วยในราคา30โครน30โครนก็3 3ก็ราคา100อะอันละ100อันละ100 บาท พอดีของพี่มันพังแล้วนะเนี่ย100 บาท เขาก็จะมี ยางที่ไว้รองอะ เวลาหนีบขนตามาแถมมาให้อันนึง ก็จะลองดูว่าเป็นยังไง โอเคเลยนะ สองข้าง นี่อันละ100นะ เด้งขึ้นมาจ้ะ ราคาก็จะถูกกว่าที่เมืองไทยไหม <laughs> เมืองไทยกี่บาท อันละ100กาวนี่ก็ใช้ได้นานอยู่นะ ใช้ได้นานนานนานเลยละนานจนลืมเลยละเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วก็คู่นึงนี่1,000 ก็ถือว่า ไม่แพงมากก็พูดถึงว่าแหละนะ แต่ถ้าวันแบบสบายๆนะถ้าใครแบบแนะนำอยากใครที่ไม่อยากจะ makeup ไม่ชอบแต่งหน้าไม่อะไรเยอะแต่อยากให้หน้าดูแบบ หน้าดูมี โฟกัสซะหน่อยท่านแบบไอ้นี่ขึ้นมาซะหน่อยก็ แค่ติดขนตาก็เอาอยู่ เอาจริงๆ ติดขนตา ติดขนตานี่เอาอยู่ แค่ติดขนตาแล้วก็ทาลิปมัน หน้าแป้งไม่ต้องทาก็ได้ปัดแก้มนิดหน่อยเหมือนพี่เนี่ย ไปหน้าเยิ้มๆเนี่ยจะดูเซ็กซี่มากจะเป็นสไตล์แบบสายฝอมาก แล้วก็เติมคิ้วนิดๆหน่อยๆขนตาเนี่ยเอาอยู่ มันจะทำให้หน้าเราดูคมขึ้น หน้าเราดูเด่นขึ้น เพราะแค่ขนตานี่แหละ แค่ขนตาแล้วก็ใส่อายไลเนอร์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอาอยู่แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อน ตอนสมัยที่ทำงานห้างอยู่ที่เมืองไทยนะ พี่จะเป็นคนที่ติดขนตามากๆ ต้องมีต้องติดประจำประจำประจำทุกวันทุกวันทุกวันเลย ถ้าวันไหนไม่ได้ติดขนตาเนี่ย จะไม่มั่นใจ จะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการแต่งหน้า เพราะว่าเมื่อก่อนทำงานห้างใช่ไหมเราต้องแต่งหน้าคนที่เคยทำงานห้างจะรู้อยู่แล้ว เราต้องแต่งหน้าตลอด ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าแล้วแต่ขาดขนตาเนี่ย ไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็นจริง ๆ พี่ต้องมีเมื่อก่อนคือห่างหายไปนานมาก ห่างหายไปนานมากก็เลย ลองกลับมาใช้นางอีกสักหน่อยเพราะว่าหลังๆนี่เป็นคนที่แบบว่าอายุมาก หลังๆนี่รู้สึกว่าแก่แล้วเลยขี้เกียจแต่งหน้าก็ส่วนมากก็คือจะเป็น ทากันแดดแล้วก็ วัสลีน แต้มนิดๆหน่อยๆตรงไหนที่มันแห้งๆแล้วก็ลิปมงลิปมันทาคงทาครีม จะไม่ค่อยจะเน้น makeup ก็เลย เอาขนตามาเพิ่มความเด่นให้กับหน้าตาตัวเองนิดนึง ก็ยังดีนะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดเลยมันก็จะดูไม่สดใส ก็จะประมาณนี้แหละง่ายๆ แล้ววันนี้ก็เป็นแบบ เป็น vlog ทั่วไปเป็นชีวิตประจำวันพาไปเดินเล่นให้เฉยวันนี้นะ ถ้าใครสนใจพูดถึงว่า พวกของใช้กระจุกกระจิกตามร้านค้าในประเทศนอร์เวย์นี่มันก็ไม่ได้แพงอะไรวังเวอร์มากมายหรอกก็ซื้อมา ก็ถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยเล็กๆน้อยๆซื้อมาแต่งแต้มตัวเองบ้างตามภาษาผู้หญิงนั่นแหละเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเดินเล่นด้วยกัน มีอะไรน่าดูน่าชม จะพาไปดูอีกนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ